มีหลายคนถามมาว่าเจ้าแม่ไอทีคะทำไมเจ้าแม่ไอทีไลฟ์สดแล้วปังจัง อยากรู้เคล็ดลับ ได้เลย ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอน ถ้าเคล็ดลับของเจ้าแม่ไอทีเนี่ยไม่เคยปิดบังไว้เลยนะคะ ก็บอกทั้งหมดนั่นแหละ อ่ะ ได้แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ แล้วกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆแบบนี้ ไปฟังเคล็ดลับการไลฟ์สดให้ปังกันจ้ะ เทคนิคสำหรับการไลฟ์สดอย่างไรให้ปังนะคะ มันจะมีสองแบบคือก่อนไลฟ์ ก่อนไลฟ์ก็มีห้าเทคนิค ห้าข้อที่เราต้องทำให้ครบนะคะ ก็คืออ่าคำอธิบายว่าเราจะไลฟ์หัวข้ออะไร อันที่สองคือการที่เราเลือกหมวดหมู่นะคะ และอันที่สามคือเราปักเป้าหมายว่าเราจะให้เขาอะส่งอะไรให้เรานะ อย่างวันนี้ปฏิทินนะจ๊ะทุกคน ปฏิทินก่อนนะคะ ปฏิทิน เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรามาแต่งหน้าตัวเองนิดนึง แล้วก็มาที่ธุรกิจ ธุรกิจก็คือตะกร้าของเรานั่นเอง อยากจะใส่อะไรในตะกร้าก็ใส่เลย เสร็จปุ๊บ กดเริ่มไลฟ์ได้เลยนะคะ และพอเข้ามาในไลฟ์สดแบบนี้นะคะ เข้ามาในไลฟ์สดแบบนี้เลย วิธีแรกเลย ต้องทักทายผู้คนที่เข้ามานะคะ อย่างเช่น อ่านี่นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ปริมมี่ ติดตามผู้จัดแล้วเห็นไหมคะ คือการให้ความสำคัญกับผู้ที่เข้ามาชมไลฟ์เรา เข้ามาแล้วทักทายเจ้าแม่ทีนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ออกไป หนึ่งแชร์พอค่ะ หนึ่งแชร์พอ แล้วก็กลับมาเคาะหัวใจที่หน้าจอแบบนี้นะ เพื่อให้มีปฏิสัมพันธ์ในไลฟ์สด แล้วกลับมาพิมพ์คำถามตอบเจ้าแม่ทีได้เลยนะ ถามอะไรก็ได้ แล้วก็เก็บกล่องเก็บเหรียญไปเลยจ้า เห็นไหม นี่คืออีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ คือการโยนกล่องของผู้จัดขึ้นไปนะคะ หลักร้อยอัพ เพื่อที่ให้ เอ ไอ นำส่งให้ผู้คนเข้ามาในช่วงแรกๆเลย ในช่วงที่เราเปิดไลฟ์เลย นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้ไลฟ์สดในวันนี้ไม่จำเป็นต้องมีผู้ติดตามเยอะๆก็ได้ วันนี้แค่มีปุ่มไลฟ์สดที่ TikTok เท่านั้น คุณก็สามารถไลฟ์ได้เลย และมีคนเข้ามาดูไลฟ์แบบนี้นี่ พี่มูนะคะ พี่ อ่า พี่อุไรกดหัวใจใช่ไหมคะ เออ นี่นี่เข้ามาใหม่เห็นไหม ทุกๆห้าวินาทีจะมีคนมาใหม่เสมอ คุณโบวี่ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วทักทายเจ้าแม่ทีนะ พี่ เจ เอ สวัสดีค่ะ นะคะ พี่แอล สวัสดีค่ะ เห็นไหม นี่เลยเป็นจุดที่ที่ทำให้คนเขาอยากอยู่กับช่องเรา อีกจุดหนึ่งเลยนะคะ ที่จะทำให้เราได้ผู้ติดตามจากไลฟ์สดเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็คือการที่เราเข้ามาในห้องที่ผู้จัดรู้จักเรา ถ้าผู้จัดรู้จักเราเขาจะพูด และแนะนำตัวให้ใช่ไหมพอแนะนำตัวให้เนี่ยเพื่อนในห้องนะคะวันนี้แปดสิบท่านนะคะขอบพระคุณมากก็จะรู้จักเราด้วยเช่นพี่หทัยฟาร์มเฟรนบูลด็อกเด้งตัวขึ้นมาเนี่ยเพื่อนก็อยากเป็นเพื่อนแน่นอนถ้าผู้จัดพูดให้นี่คือเคล็ดลับในการไลฟ์สดอย่างไรให้ปังอีกหนึ่งข้อนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากไลฟ์สดให้ปังเนี่ยเอาเทคนิคนี้ไปทำได้เลยจ้า รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมเจ้าแม่ทีไลฟ์สดได้แค่เดือนเดียวอ่ะปังปังก็มีเทคนิคเท่าที่เล่าไปนั่นแหละค่ะใครชอบเคล็ดลับข้อมูลดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ทีกันบ้างนะคะแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่อยากจะเริ่มไลฟ์วันนี้ไม่จำเป็นนะว่าเราจะต้องมีผู้ติดตามเยอะมีน้อยเนี่ยก็สามารถไลฟ์สดขายของได้นะคะ